สบายดีนะทุกคนมาพบกับช่องอ้ายพุดChannel นะทุกคนอ๋อคลิปนี้ก็มาพบมาพอกับอ้ายพุดเช่นเก่าเช่นเดิมนะทุกคนคลิปนี้พวกก็จะมาพาทุกคนมาเบิ่งมาฟังมา reaction เพลง อยากเกิดเป็นเจ้าชายนั่นเองนะทุกคนอยากเกีดเป็นเจ้าชายนะทุกคนโอ้โหว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนางเอก เอ็ม วี ก็อือหือบ่ต้องเว้าถึงนะทุกคนทุกคนก็จะคงจะหูกันดีนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปฟังกันเลยว่าจะเป็นยังไงโอเคเปิดแรกมาว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
อยากเกีดเป็นเจ้าชายอยากนอนข้างกายกับเจ้าอันความหักของสองเฮามันพอสิเป็นไปได้อยู่บ่
อยากจะเป็นเจ้าชาย เออเปิดแรงมากกับมวลแล้วจังว่าแบบโยโย่
มีคนอย่างนำตอนเลิกเรียนไปคนอยู่ในใจเป็นอ้ายได้บ่เว้าจากใจบอกผู้บ่าวมอซอว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟน
คนอยู่ในใจเป็นนายในบอสั
อ้ายบ่แม่นคนหล่อเหลาเอาการ
เออ
อ้ายคนนี้เฮ็ดแต่เวียกแต่งาน
บ่แม่นคนคนรอเราว่าซั่น
เสื้อผ้ามอมแมมและสมสารและอยากให้เจ้ามาเช็ดเหงื่อในยามหนาวลุกแต่ดึกหนึ่งเขาไอสิเป็นผู้เฮ็ดล้างจานพื้นเซ็ตไอสิเป็นผู้ทะยอมได้สุอย่างถ้าเป็นเพียงน้องนางให้แม่แต่เจ้าอ่างว่างไอขออาสาเติมเต็ม
อ๋อหน้าฮักหน้าแพง งานบ้านอ้ายสิเฮ็ดเองว่าซั่น เวียกบ้านการเรือนเดี๋ยวอ้ายเฮ็ดเอง
หน้าฮักก็เจ้าก็มีแต่อ้ายบ่มักอ้ายนี่บ่สนดอกอุปสรรคยอมเฮ็ดทุกอย่างว่าแต่ได้ฮักกับเจ้า
โอ้โห หุ่นอย่างเฟี้ยว ขอเพียงได้ฮักกับเจ้า
อยากเกิดเป็นเจ้าชายอยากนอนข้างกายกับเจ้า อันว่าความฮักสองเฮามันพอสิเป็นไปได้อยู่บ่
มีคนอย่างน้ำตอนเลิกเรียนไปคนอยู่ในใจเป็นอายได้บ่เว้าจากใจบอกผู้บ่าวหมอซอไว้อยากได้เจ้ามาของแขน
มีคนย่างนำตอนเลิกเรียนคนอยู่ในใจเป็นอ้ายได้บ่ในใจของเจ้าหั้นน่ะ
มักเด้อเด้อเด้อผู้สาวฟอนแลนด์เฮ็ดจังใดจังสิได้มาเป็นแฟนมื้อใดบ่เจอมันจะลงแดงโออีหลาคำแพงโปรดจงเห็นใจ
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้มาเป็นแฟนน้อคนน่าฮักน่าแพงแบบนี้ เห็นใจคนจั่งอ้าย
เออออกซิงเกิลทั้งที่มันบ่แรปมันก็บ่ไล่ไล่
มันบ่แลมันก็บ่
บ้านไอ้บ่มีรถยนต์ก็เลยบ่มีคนหลงไหลน้องนางจะคงบ่หวั่นไหวเพราะไอ้มันมีแต่หัวใจเงินคำคำแก้วกับบ่หลายแต่คนขยันบ่อดตายอย่าบอกให้เจ้าหัวไว้ว่าคนอย่างไอ้มันฮักเดียว
เออ โย่ บ่หล่อแต่ก็ฮักเดียวบ่เฟี้ยวแต่ก็จริงใจนะ
หน้าฮักก็เจ้าก็มีแต่อ้ายบ่มักอ้ายนี่บ่สนดอกอุปสรรคยอมเฮ็ดทุกอย่างว่าแต่ได้ฮักกับเจ้า อยากเกีดเป็นเจ้าชายอยากนอนข้างกายกับเจ้า อันว่าความฮักสองเฮามันพอสิเป็นไปได้อยู่
โอ้โหอย่าง
มีคนอย่างน้ำตอนเลิกเรียนไปคนอยู่ในใจเป็นอายได้บ่เว้าจากใจบอกผู้บ่าวหมอซอไว้อยากได้เจ้ามาของแขน
จริงๆนะครับ
มักเด้อเด้อเด้อผู้สาวฟอนแลนเฮ็ดจังใดจังสิได้มาเป็นแฟนมื้อใดบ่เจอมันจะลงแดงโออีหลาคำแพงโปรดจงเห็นใจ
เอามา เอออยากได้เจ้ามาควงแขนน่ะเฮ็ดจั่งใดล่ะ
ทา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 ทีพีเค บ้านไอ้บ่มีรถยนต์ก็เลยบ่มีคนหลงไหลน้องนายจะคงบ่หวั่นไหวเพราะไอ้มันมีแต่หัวใจเงินคำกับเจ้ากับบ่หลายแต่คนขยันบ่อดตายอย่าบอกให้เจ้าหัวไว้ว่าคนอย่างไอ้มันฮักเดียว
โย่ เสียงเราดีได
อ้ายบ่แม่นคนหล่อเหลาเอาการ
อ้ายบ่แม่นคนหล่อเหลาเอาการ
อ้ายคนนี้เฮ็ดแต่เวียกแต่งาน เสื้อผ้ามอมแมมละสมสาร และอยากให้เจ้ามาเซ็ดเหงื่อยามนั้น
ลุกแต่เด็กหนึ่งเขาไอสิเป็นผู้เฮ็ดล้างจานพื้นเสร็จไอสิเป็นผู้ทายอมได้สุยางถ้าเป็นเพื่อน้องนางให้แม่ใจจะอ่างว่างไอขออาสาเติมเต็ม
ยอมเฮ็ดทุกอย่างเพื่อน้องนาง โอ้จักฮักส่ำใดแหละ
หน้าฮักก็เจ้าก็มีแต่อ้ายบ่มักอ้ายนี่บ่สนดอกอุปสรรคยอมเฮ็ดทุกอย่างว่าแต่ได้ฮักกับเจ้า อยากเกิดเป็นเจ้าชายอยากนอนข้างกายกับเจ้า อันว่าความฮักสองเฮามันพอสิเป็นไปได้อยู่บ่
มีคนอย่างนำตอนเลิกเรียนไปคนอยู่ในใจเป็นอายได้บ่เว้าจากใจบอกผู้บ่าวหมอซอไว้อยากในเจ้ามาของแค้น
มักเด้อเด้อละผู้สาวฟ้อนแลนเฮ็ดจังใดจังสิได้มาเป็นแฟน มื้อใดบ่เจอมันจะลงแดงโออีหลาคำแพงโปรดจงเห็นใจ
โอ้โฮ เล่นน้ำทะเลบ่
บ้านไอ้บ่มีรถยนต์ก็เลยบ่มีคนหลงไหลน้องนายจะคงบ่หวั่นไหวเพราะไอ้มันมีแต่หัวใจเงินคำกับเจ้ากับบ่หลายแต่คนขยันบ่อดตายอย่าบอกให้เจ้าหัวไว้ว่าคนอย่างไอ้มันฮักเดียว
โอ้โห ก็จบเลยเนาะทุกคนครับ อยากเกิดเป็นเจ้าชาย อื้อหือสุดยอด ถึงหน้าตาอ้ายสิบ่หล่อแต่อ้ายเป็นคนขยัน เออ คนขยันมันบ่อดตายดอกอีหล่า เออ ก็สุดยอดเนาะทุกคน อื้อหือ มาคบกับอ้ายนี่เวียกเรือนการซานนี่ล้างถ้วยถูพื้นเนี่ยอ้ายบ่ให้เฮ็ดจักอย่างอ้ายเฮ็ดเองเนาะทุกคน จักฮักบ่ฮักส่ำใดแหละ เวียกทุกอย่างอ้ายยอมเฮ็ดเอง เออ ขอเพียงได้เจ้ามาเป็นแฟน ก็จบเลยเนาะทุกคน โอ้โห นางเอกเขาแบบ อืมนางเอกคือแบบเซ็กซี่มากนะทุกคน โอ้โห สุดยอด โอ้ ก็จบเลยนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์พูดเด้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่พุดอัพลงเนาะอยากให้พุด reaction เพลงใด dance เพลงใดคอมเมนต์มานะทุกคนเดี๋ยวพุดจัดให้กันเลยนะทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคน บ๊ายบาย